แล้วเรามาอยู่อีกหนึ่งคู่ดีเจวาวันนี้นี่คือพี่กีตาร์พี่อาร์ต
สวัสดีครับชื่ออัดนะครับนายอัศราทกองครับ
สวัสดีครับกีตาร์ฤทธิชัยสุภผลไพบูลย์ครับ
พี่กีตาร์ครับนี่คือของกีตาร์รายการอะไรยังไงครับพี่
รายการเดียวกันกับของน้องเฟรนเลยครับครับก็คือในรายการ
น้องเฟรมน้องเกมเมื่อกี้
Cheer Union International ICU 2023 ครับ
อันนี้ประมาณเหมือนเชลิดดิ้งเหรอครับพี่กีตาร์
ก็คือเป็นรายการของสมาพันธ์กีฬาโลกรองรับให้กันกับ รายการนี้ครับ ก็คือจะไม่ใช่มีแค่เชียร์ลีดดิ้งอย่างเดียวครับ แต่ก็จะมีเป็นอีกหลาย ๆ ประเภทก็จะมีเป็นทั้งเชียร์ลีดดิ้งแบบต่อตัว มีทั้งแบบประเภทเต้นแบบปอม แล้วก็มีทั้งแบบประเภทเต้นแบบเป็นทีม แล้วก็มีเป็นแบบประเภทคู่เนี่ยครับ
ก็จะเป็นของพวกผมสองคนนะครับก็จะอยู่ในประเภทของ hip hop double รุ่น senior ก็คือประเภทเดียวกับฟีนแล้วก็โปรเกมเลยใช่ครับแต่ว่าเป็นได้รางวัลรองแชมป์โลกก็คือที่สองใช่ครับ
เราได้เหรียญเงินน้องได้เหรียญทอง
อ๋อ นี่คือได้เหรียญเงิน
ใช่ ใช่ครับ
ก็คือว่าเป็นที่แบบคู่
ใช่ครับ
ประมาณนั้น คือเชียร์ลีดดิ้งแหละแต่ว่าประเภทฮิปฮอปคู่
ครับ
คือรองแชมป์โลก เดี๋ยวประเทศไทยก็คือแชมป์โลก
ใช่ครับ
นี่คือรองก็คือประเทศไทยเหมือนกัน
ลอง ใช่ครับ
ตื่นเต้นนะคุณยังไง
จริงๆก็ต้องบอกว่าเราก็ดีใจมากๆนะครับ ก็คือทั้งคือประเทศไทยทั้งสองทีมก็คือสามารถคว้ารางวัลมาได้ในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นเราหรือว่าเป็นน้องคือใครใครก็ได้นะตอนนั้น ซึ่งเราก็รู้สึกดีใจมากๆที่เราสามารถทำกันได้กันทั้งคู่
รายการของพี่กีตาร์กี่ทีมครับทั้งหมดของโลกเลย
น่าจะประมาณ10
11ทีม
11 ทีม
10 11 12 ทีมประมาณนี้ครับ
ใช่ครับ
และมีทีมไหนที่แบบว่าเอ้ยเป็นคู่แข่งเราแบบแข่งในสายแข่งมีไหม
โอ้มี ก็มี
อินโดนีเซีย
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 อินโดนีเซีย UK
ยูเครน
เกาหลีก็น่ากลัว
อะไรอีกอะคาซัคสถาน
คาซัคสถาน
เนี้ยก็น่ากลัว
และอัดครับคิดว่าอะไรที่ทำให้ชนะใจกรรมการได้ ถามอัดหน่อย
น่าจะเป็นการแข่งขันกีฬานี้มันแข่งอยู่ประมาณ3วันนะครับก็คือแข่งกันติดกัน3วันแล้วเราต้องดูแรงคะแนนของเราแต่ละวันก็คือน่าจะเป็นเรื่องของการปรับแก้ในเกมแล้วก็การแบบพัฒนาในแต่ละวันมากกว่าครับให้แรงคะแนนเราสูงขึ้นไปจนถึงวันที่
ครับ
final
อ๋อเก็บคะแนนแต่ละวัน3วัน
ใช่
แล้วเขา
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช้การหลักการยังไงในการตัดสินนะคะ ว่าจะชนะเพราะอะไรยังไง
ก็จะมีเกณฑ์ของทางรายการนะครับ ที่เป็นเกณฑ์ตามมาตรฐานของกีฬาที่
ทำอยู่แล้ว
ใช่ครับก็คือจะมีไว้ให้เราได้เช็คสกอร์ของเราในทุกๆวัน
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีคอมเมนต์เพื่อที่จะให้เราได้ปรับแก้เพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถทำสกอร์ได้สูงมากยิ่งขึ้น
และพี่กีตาร์กับหลังจากนี้มีรายการอะไรยังไงอีกบ้าง
นะครับ โอ้ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะพักร่างกายก่อนครับ เพราะว่าเราเองก็ฝึกซ้อมกันมานานมากพอสมควร แล้วก็แข่งมาเรื่อยๆ มากกว่าจะมาถึงรายการนี้ ก็คิดว่าในช่วงนี้ก็อาจจะพักก่อนสักประมาณ 2-3 เดือนแล้วค่อยหาดูรายการกันใหม่อีกทีนึงอะครับ
ขอบคุณแฟนรายการข่าวเด่นวันนี้Onlineหน่อยสิหลายท่านเชียร์กันอยู่นะ
คุณ
โอ้
ชาวข่าวเด่นวันนี้ด้วยค่ะที่ติดตามมันอยู่ค่ะ
ขอบคุณหน่อยขอบคุณหน่อย
ก็ขอบคุณกองเชียร์จากทางบ้านนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับที่แบบว่าติดตามผลการแข่งขันทั้งในออนไลน์และทั้งแบบย้อนหลังของพวกเรามากๆนะครับทีมชาติไทยตัวแทนทีมชาติไทยครับผมขอบคุณมากครับ
พี่กีตาร์ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยพี่
ส่วนตัวกีตาร์เองนะครับก็ขอขอบพระคุณ สมาคมกีฬาเชียร์แห่งประเทศไทยนะครับ ที่ให้ความสนับสนุนนะครับ
ครับ
พวกเราในการทำกิจกรรมนี้ เพราะว่าถ้าไม่มีสมาคมกีฬาเชียร์ในครั้งนี้มันก็อาจจะไม่มีพวกเราทั้งสอง คู่ที่จะได้ไปแข่งขัน อีกทั้งขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านเลยครับ ที่อยู่ด้านหลังนี้ไม่ว่าจะเป็น
การกีฬาแห่งประเทศไทยด้วย
ใช่การกีฬาแห่งประเทศไทยอิซูซุโคโยฮะ ครับ
เยอะมากถ้าอ่านวันนี้คือไม่จบมันเยอะ
เยอะมากครับ ใช่ไม่จบครับ คือยังไงก็แล้วแต่ก็ขอขอบพระคุณมากๆครับ คือขอบพระคุณจากใจจริง ๆครับพวกเราดีใจมาก
เนาะวันนี้ขอบคุณจริงๆเราก็ดีใจตื่นเต้นนะจริงๆอย่างที่บอกว่าวันนี้ต้องมาต้อนรับเลยพี่กีตาร์กับน้องอัดเราน่ารักมากเนาะขอบคุณ
ครับ ครับ
ถามแต่ว่าชนะไหมชนะไหมตลอดเวลา
มาก เราลุ้นทางบ้านเนาะนะเดี๋ยวขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ